วิหารชำระแห่งมลทินสวัสดี4คนครับ
เอ้า stream อยู่เหรอคะพี่
ใช่ครับเพจครับไม่ใช่ YouTube วันนี้ไม่ใช่ YouTube ตัวอะไรวะน้าไม่ตัวอะไรอะลีเจียนเหรอ ใช่ไหม
ไม่รู้พี่น้องปั่นไฟอยู่
ลีเจียนพี่สายตาดำมาสายตาดำพี่มองผีไม่ออกเลยตอนเนี้ยลีเจียน อยู่ปะอยู่ศาลากลางพี่ย่างลงพี่ลากมาขวาบน
ปั่น ปั่น
ขวาบนมีคนปั่นไว้ล่ะเฮ้ยแต่
เอ้าอีดอก
เฮ้ยมีคนเข้าตู้ใครอะ ออกมาผีตามพี่ ปั่นต่ออ้าวเรียบร้อย มีคนเข้าตู้อะน้องเหรอ ระวังแตกอะเข้าตู้อะมีคนเข้าตู้เลยเข้าแบบโคตรแรงกูไม่ได้ยินเหรอวะ
เปล่าเปล่าเปล่า น้องไม่ได้เข้าตู้
ปั่นต่อได้นะเครื่องเมื่อกี้ปั่นต่อได้อยู่วะพี่
น้องปั่นอยู่น้องปั่นอยู่น้องปั่นอยู่
เออ
น่าจะเป็นเดวิดคิงพี่
เดวิดคิงคือพี่เองพี่ไม่ได้เข้าตู้พี่จุกอยู่
เอ้าแล้วใครอีกคนหนึ่งที่มานั่งปั่นไฟกับน้องเมื่อกี้นี่วะ
ไม่พี่จุกอยู่แต่พี่เปไปแล้วพี่เปมา2แผ่นแล้วนะบอกก่อน อ้าวกูรอดอ้าวหลุดอ้าวหลงอ้าวหลงกูเฉยมานี่เพื่อน หลงพี่ไปแล้วอ่ะอ๋อเจออีกคนนึงเจออีกคนนึง เจอผู้หญิงอ่ะตัวอะไรไม่รู้เจอแล้วเจอผู้หญิงอ่ะ
น้องคอเด็ดอะ
น่าจะใช่อ่ะไม่รู้เจอใครอ่ะเจอเพื่อนละ
ใครมาไม่รู้
โดนจิ้มโดนจิ้มโดนจิ้มอันนี้หลุดจากพี่แล้วนะพี่เปมา2แผ่น ตอนนี้ผีอยู่บริเวณบ้านเล็ก บริเวณบ้านเล็กใกล้ๆเครื่องติดอ่ะ
โอ้ยอีดอกผีน่าจะเจอหนู
อยู่แถวๆนั้นอ่ะ
ผีเจอหนูแล้วล่ะ
มันหลงพี่เฉยเลยอ่ะ โอ้โห
ผีตบหนูแล้วพี่ ช่วยด้วยค่ะผีตบหนูแล้ว
โชคดีครับ พยายามลากอยู่ อยู่ดีหลงพี่เฉยเลยอะไรวะ พี่กูสาเล่นเป็นโซนๆเมื่อกี้แต่พับไป2แผ่นแล้วบอกก่อน
ต้องฟื้นก่อน
บอกพี่บอกแค่นี้เลยพี่ไม่ใช่วิวคุงที่งกไม้ขนาดนั้นกูเปยับอ่ะผีตามกูเปยับอ่ะ ตามพี่นะ แล้วก็ไป
ตามพี่เหรอ
โคบใช่ไปโคบกันก่อนไปโคบกันก่อนไปเขาเรียกว่าอะไรวะฟื้นฟูกันก่อนเออ เฮ้ยอย่าเพิ่งมา ใครวันเนี้ย2คน กลับอย่าเพิ่งพี่อยู่หน้า
เอ้าอีดอก
ก็จุกฝั่งนี้อยู่ เอ้ามาทางนี้ทำไมพี่จุ๊บเนี่ย เห็นไม้ที่ล้มไปไหมพับไป2แผ่นแล้วเนี่ย
น้องกลับไปปั่นใกล้ๆเครื่อง
พี่แตกแล้วอะพี่ฉีกให้อะพี่แตก
ที่แตกแล้วเหรอ
คือไม่เกี้ยโหกูไปไม่ถูกเลย กูแตกเลยละกัน ก็เห็นอยู่ฝั่งนู้นกันเห็นไหมเกี้ยวิ่งมาไกลมากเลยนะวิ่งมาฝั่งเนี้ย เดี๋ยว มีคนเปิดกล่อง1คนในห้องวี ส่วนน้องมีใครล้มอยู่วะ เพื่อนล้มอยู่เหรอ
น้องอยู่
เพื่อนลงด้วย
อ๋อไม่ได้เปิดกล่องเหรออ๋อ
มันฮิวน้อง น้องกำลังวิ่งไปช่วยนะเข้าปะ
ไม่เฝ้า
ไม่เข้านะ
ไปอุ้มเพื่อน ใช่ไปอุ้มเพื่อนยังไม่ถึงเพื่อน
โอเคพี่
ไม่กลับด้วยฮิวตัวเองซะ ว่าอุ้มเพื่อนแล้ว ฉีก จะบอกว่าฉีกไปบ้านเล็กก็ไม่ได้
น้องอยู่บ้านวีอ่ะพี่
คือ ตรงเนี้ยพี่พอเล่นได้อยู่อ่ะเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ไอ้ตรงที่เราเจอเราเจอกันเมื่อกี้เขาพอเล่นได้อยู่คือตรงเนี้ยคือไม้พี่พับไปแล้วอ่ะมันเล่นไม่ได้เว้ยคือเมื่อกี้พี่แตกเลยเล่นไม่ได้ ช่วยเพื่อนได้นะพี่ขอที่เดิม
ที่เดิมคือ
ที่เดิมคือที่เราเอาพี่ขึ้นเมื่อกี้
อ๋อโอเคพี่เล่นตรงนั้นเลยนะ
ใช่เล่นอยู่
น้องขอปั่นไฟก่อนนะไม่รู้ว่าจะได้เปล่า อยู่กับเดอยู่กับ
เฮ้ยเปิด skill หาใครอะ เอ้ยกูนี่แหละแต่ใครล่ะตีดิแปะ
มันมาหา
เออ
เดวิดคิงน่าจะวิ่งไปช่วยอยู่ เอาพี่เล่นแถวนี้พี่เล่นแถวเครื่องติดเหรอ
ฮะ ไม่นะก็เล่นอยู่โซนบ้านเล็กโซนที่มันเป็นแมทสีแถวกับบ้านเล็กเล่นตรงนี้อยู่แล้ว ตรงที่พี่โจมีเครื่องสองเครื่องติดกันถูกต้องแต่มันเล่นดีนะแล้วไม่มีใครช่วยเพื่อนวะ
โอ้ย
เราพยายามช่วยเพื่อนเข้าไว้นะเพราะพี่จะพยายามไม่ช่วยพี่พยายามโจ๊กอยู่ พี่โดนแลกแต้มมาวะแลกไม่แลกแต้มไม่แลกแต้มบอกให้เซต perk เซตเนี้ยแล้วรอดให้ได้ 500 ดาว กูจะได้ไหมกูถามหน่อยไม่มีใครแบกกูเนี่ย
โอ้โหเจ็บปาก
กระทืบโอ้โห โอเค วิไอ้เหี้ย กูแตกเลยละกัน
น้องอยู่กอง
มันแห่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 คือมันปล่อย skill แล้ว skill หมด skill หมดใช่
น้องปั่นได้ประมาณ 70%
เพื่อนล้มไหนวะอ๋อยังไม่ล้มกูสิจะล้มตอนเนี้ย
เอ้าใครลากมาทางนี้
ก็บอกแล้วจูบ้างเล็กอยู่ เครื่องอื่นเยอะแยะ
โอเคมันมาหาหนูแล้ว หนูโดนแล้วแน่
คือแมทสี่แถวกับบ้านเล็กอ่ะพี่วนมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะเว้ย พี่ยังไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่เดิมตอนตลอด
เหมือนผีจงใจเว้ย
พี่บอกเลยถ้าบิวคุม มาวิ่งแถวเนี้ยมันทั้งวันอ่ะ บิวคุมทั้งวันอ่ะแมทโคตรสวยอ่ะ
ไอ้อีดอก
ผีตามน้องอยู่วะ
ไม่รู้ว่าผีอยู่กองกอง
หลุดฮานก็หลุด
นะ
น่ะอยู่คนนู้นแล้วเพราะว่าพี่เห็นมันไปโคตรไกลเลยไปไหนไม่รู้
เข้าไปปัดไฟในบ้านเลย
คือบ้านเล็กพยายามถ้าผีมาจริงเราฉีกเลยบ้านเล็กกับผีพี่อีกละเดี๋ยวพี่ก็จูบ้านเล็กเหมือนเดิมบนทั้งวันอ่ะ คือแมปมันสวยอะ อ้าวกลับไหมน่ะ กลับบอกวะไม่กลับไม่กลับ ตามยาว มันไม่เสร็จก็ต้องฉีกอะ
น้องปั่นอยู่ข้างในเนี่ยได้ยินเสียงใครปั่น
อยู่พี่ มันน่าจะไปที่เดิมอะ เอ้า ตามไม่เลิกด้วยมาดิตีดิแห่ อ่ะกูเปละ ทันไหมวะ
อยู่บ้าน
เฮ้ยทันทับเลยละกันทับ4แผ่นแล้วทั้งแมปเนี่ย
น้องปั่นอยู่บ้านใหญ่
กันหน้าต่างมีไหมไม่รู้นะ อ้าวไปไหนไม่รู้ ไปไหนอะ เฮ้ยมันเจอคนอีกแล้วอะ คือเครื่องตรงบ้านตรงกลางปั่นได้นะถ้าเกิดไปได้ เพราะว่าพี่
น้องปั่นอยู่ใต้ดินใต้ดินบ้านกลาง
ก็ยังยืนยันว่าพี่จะจูบ้านเล็กต่อถึงแม้จะมีเครื่องติดกัน2เครื่องก็ตาม
แต่เสียงหัวใจมันอยู่
ใช่ใช่มันอยู่ขวาบ้านใหญ่อยู่กับกูละเฮ้ยไม่มันขึ้นมันเข้าบ้านใหญ่โชคดีมันลงไปข้างล่างลงไหมลงจริงลงจริงลงไปแล้วลงไปแล้ว
อ๋อ
ถ้าเรามาด้วยกันนะพี่ให้ปั่นโซนนู้นก่อนสัก4เครื่อง เพราะว่าพี่อยากย้ายไปโซนนู้นมากเลยโซนที่เขาลงไปเยอะๆแต่พี่ไม่รู้ว่าไม้เหลือกี่แผ่นไงคือเราไม่ได้มาด้วยกันแต่ตรงพี่อะไม้4แผ่น ที่ตรงพี่เหลือไม้แผ่นเดียวคือไม้บ้านเล็กหมดละ5แผ่น ทำไมเดินแคมป์มาเพื่อนกูเจ็บอยู่กูตาดำด้วย มาอีกรอบเพื่อนมาเหลือไม้ไม่ได้แผ่นเดียวละจังหวะเนี้ยมา
ขอบคุณครับ
อยู่กับพี่ สวย พี่กลับเอาไม่สุดกลับ แล้วเอาไม่สุด
กลับไปหานี่หรอ
ไม่กลับไปหาคนในเนี่ยคน โดนแขวนอะ
อ๋อโอเคโอเค
อยู่กับพี่ อยู่ไหมอยู่จริงอยู่อีกแล้วโอ้โหมันไล่ไม่สุดอ่ะล่าสุดพี่ก็แตกแล้วพี่เจ็บอยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวน้องไปช่วยไอ้ น้องกำลังขึ้นไปช่วยไอ้
มันไล่ไม่สุด พี่บอกว่าถ้าบิวคุมมาจุกตอนนี้พี่จุกอยู่อะทั้งวันอะ แต่พี่ไม่ทั้งวันพี่จะแตก ไล่กูอีกแล้ว ไล่เรื่อยๆ
ไล่
เอาไม่สุดอะมันเอาไม่สุดยกเถอะเดี๋ยวเพื่อนแตก เอาไม่สุด
เพื่อนแตกว่ะ
เพื่อนตาย
อืม เพื่อนไม่น่ารอดพี่
เฮ้ยแทงหลังสวย เพื่อนจะให้พี่ฮิวเหรอจะฮิวจริงเหรอตัวเนี้ยกูถามจริง กูอีกแล้วล่ะจังหวะเนี้ย เพื่อนบนอะไรอะ ให้เพื่อนบนบ้านเดี๋ยวให้เพื่อนจูบ้านเล็กดีกว่า
ไม่รู้ว่าแต่ที่รู้ตอนนี้น้องปั่น
เพื่อนคนนี้ตายอย่างวะ ยังดิโดนแผลสักครั้งหรือยังอะเอ้ยโดนไปแล้วครั้งหนึ่ง
ยัง
เนี่ยถ้าเราถ้ากด4ปั่นนี้ปั่นเสร็จไปนานแล้ว กูอีกแล้วเหรอ กูเหนื่อยแล้วนะ
เอาพี่อีกแล้วเหรอเดี๋ยวน้องไปช่วย
กูเหนื่อยแล้วนะเนี่ยกูโคตรเหนื่อยอะตอนเนี้ย
กลับมา
ไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอ
เสียงหัวใจมันอยู่แถวเนี้ย
อยู่ไหนวะโอ้ยเฮียอยู่กับกูนี่แหละ
น้องวิ่งไปช่วยแล้วนะ
กลับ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 โอ้โห ช่วยไงกูเจ็บอยู่อะเพจได้ไหมเนี่ย
ไล่น้อง
ช่วยแล้ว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  Borrowed Time เพื่อนไป อยู่กับพี่อยู่กับพี่
น้องทุบกูตรงนี้ไป
กูแตกเลยละกัน เฮ้ยหน้าต่างหน้าต่างกูแตกละ พี่ออกจากบ้านเล็กมาแล้วอย่างนั้นบ้านเล็กปั่นได้ออกบ้านเล็กมาเลย บ้านเล็กมี2เครื่อง
น้องอยู่บ้านใหญ่ อยู่กับใครอ่ะลุงดีลุง
อยู่กับพี่เนี่ยแหละ
อ้าวพี่ชื่อนี้เหรอ
เอากลัวไม้เฉย เออ เฮ้ย นานมากเลยนะ ไม่รู้จะนานยังไงแล้วอะนานจัดๆ <laughs> เออเครื่องบ้านเล็กคือไม่รู้เครื่องอยู่ไหนบ้างนะแต่อยู่บ้านเล็กติดกัน2เครื่องแล้วพี่จุกอยู่ พี่ย้ายโซนไม่ได้ด้วย ไม้พี่พับไป6แผ่นแล้วนะฝั่งบ้านเล็ก6แผ่นน่าจะหมดละ น่าจะหมดละ บ้านเล็กพี่พับแล้วด้วย พี่ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเหลือเท่าไหร่ไงพี่คือเราสามารถบอกพี่ได้ไหมฝั่งนู้นเหลือกี่แผ่นอะไรเงี้ยบอกไม่ได้ ยังไม่ล้มเลยเนี่ยกูยังไม่ล้มเลยเนี่ยแต่กูจะแตกกันตอนนี้แล้วกูแตกเลยละกัน โอ้โหกูอีกแล้วเพื่อน ไม้หมดแล้วครับรอบนี้ล้ม 100% ครับยังไงก็ล้ม 100%
ข้างล่างมีไม้นะ
พี่ออกจากบ้านเล็กไม่ได้อะ ต้องมีใครมาฮิวพี่หนึ่งทีพี่ถึงลากไปคือถ้ากูล้มพื้นกูน่าโดนเป้าอ่ะ
นะบ้านเล็กใช่ไหม
อยู่กับพี่อ่ะพี่แตก
เอาไป
เฮ้ยพี่ออกบ้านเล็กละพี่จะออกไปฝั่งอื่นอย่าเพิ่งกำลังออกอยู่
โอเค
พี่น่าโดนแขวนนะเพราะว่ามันไม่มีไม้เล่นแล้วอ่ะ เฮ้ยมีว่ะ เฮ้ยมีไม้
ยังเหลืออยู่
ดูกันว่ากูจุกได้หรือเปล่ามีไม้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  มีไม้มีไม้อยู่มีไม้อยู่มีไม้อยู่ โอ้โหอยู่ไม้เลยแต่ไม่ทันละ เหนื่อยนะเว้ย โคตรเหนื่อยเลย เอาง่ายๆพี่ยังไม่ล้มเลยเพิ่งล้มเนี่ยล้มเพราะไม้หมด เข้าไม้ไม่ทันมีคนรอช่วยแล้ว มีคนรอช่วยอ่ะไม่รู้ใครอ่ะอ้าวคนรอช่วยโดนแทง3 2 1เปี้ยเรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยมีแต่ตัวอะไรเนี่ย
เครื่องปั่นได้เท่าไหร่อ่ะ ถ้าเกิดว่าจะ80ปั่นยาวถ้าน้อยกว่านั้นมาช่วยก่อนเดี๋ยวกูแตกตามเพื่อนอยู่
90
เรียบร้อย อุ้ย มาช่วยมาช่วยมาช่วยโนวันหรือเปล่าไม่รู้มาช่วยมาช่วยถ้าโนวันก็ขออภัยนะไอคนช่วยหน้าแตกถ้าโนวันอ่ะ เสาเดินปะ
ตอนที่เขาเลย
คนละเสาไปก่อนละกัน เพื่อนตายยังอ่ะตายแล้วนี่คนนี้ตายแล้ว เอาใคร พี่ลากให้พี่ลากให้เราไปเปิดประตูเลยพี่น่าจะตายพี่ลากให้ พี่โอเค
กูเดิมนะ
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่ไปประตูไม่ได้ 100% ไปไม่ได้ 100%
ก็คือที่โดนแขวน
เออกูจะไปยังไงประตูเนี่ยไม่ถึงเฮ้ยถึงอยู่ว่ะเสร็จไหมเสร็จไหม
ไม่เพิ่งได้20%พี่
หรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่พี่แตกแล้วพี่แตกแล้ว
พี่60%แล้ว
ไม่ทัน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 
ก็เสร็จ
ไม่ทันไม่ทัน มีเกียร์ถ้าเสร็จเลยอะทันอยู่ไม่ทันไม่ทัน
เพิ่งเสร็จ
พี่โอเคนะ
ยังไงพี่ มาไล่เพื่อนอีกใช่ปะ
ไม่รอดไม่รอดอ่ะ
ไปจุด
ให้ไหมให้ไหมขอสัก100 ดาวได้ไหม คือโจ๊กขนาดเนี้ยล้มพอไม่มีไม้นะเว้ยรู้เปล่าทุกคน บอกเพื่อนทุกอย่างทำไมพี่เปย์ไม้จัง ไอ้สัตว์ กูไม่มีตายยากฮัลโหล มึงดู perk กูด้วย ไม่หลุดนะบล็อกสองครั้งก็ไม่หลุดไปเถอะไม่เป็นไรไปเถอะไม่หลุดไม่หลุด พี่โอเคพี่โอเคตานี้พี่โอเคตาหน้าพี่ perk ปกตินะทุกคน perk ปกติดีกว่า perk ธรรมดา แต่ตานี้มันจริงว่ะ ไอ้เหี้ยไม้6 แผ่นจุกโคตรนานอ่ะไม่รู้จุกไปกี่นาทีไม่รู้เหมือนกันแต่จุกนานมาก นึกถึงสภาพบิวคุมมาจูกูว่าน่าจะนานกว่ากูอีกอ่ะเออ อุ้ยไปคอนโซลเย็ดเข้คือเรื่องคอนโซลเหรอทุกคนคิดว่าไงวะ เพื่อนทำอะไรอ่ะไม่ออก แล้วกูจะได้ตัดคลิปลงช่องฮัลโหลออกไป เอ๋สวยครับขอบคุณครับ killer พิมพ์หาเราไม่ได้วะเดี๋ยวพิมพ์ GG killer น่ะ แต่เขาคอนโซลแบบ สุดยอดอะแบบ อุ้ย2 ขีดว่ะทุกคนคิดว่าไงวะ เย็ดเค2 ขีดว่ะ sorry no no problem no problem ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาว่า2 ขีดว่ะ
ขีดเหรอพี่